Yeah. Came at seventeen. Damn.
สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับหลังอู่ family นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่สถานีหัวรถไฟหัวลำโพงตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ประชาชนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชม โอ้ดูครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับท่านผู้ชม รถไฟล่าช้านะครับท่านผู้ชม ของผมขบวนนี้นะครับ อุบลราชธานีขบวนหนึ่งสามเก้านะครับท่านผู้ชม รถไฟจะมาเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าตอนนี้ ยัง ยังไม่มีรถไฟมาจอด เทียบเข้าชานชาลาเลยนะครับท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชมผู้โดยสารเยอะมากนะครับ ดูครับท่านผู้ชมบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับตอนนี้ ประชาชนหนาแน่นมากนะครับท่านผู้ชมที่ จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเพื่อเลือกตั้งสมาชิกอบตหรือว่านายก สมาคมนะครับท่านผู้ชมโอ้ผมเดินแหวกกลางเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชานชาลาที่เจ็ดจะเป็นขบวนรถไฟปลายทางเด่นชัยนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่มีรถไฟ เข้ามาเทียบท่าเลยนะครับท่านผู้ชมเข้ามาเทียบชานชาลานะครับ ตอนนี้ชานชาลาที่หกจะเป็นสถานีปลายทางเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผู้โดยสารก็ หนาแน่นมากครับท่านผู้ชมดูครับบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู ข้างนะครับ คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชม นี่ผมเดินอยู่คนเดียวสถานีรถไฟหัวลำโพง ทีนี้จะเป็น รถที่ ปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเชียงใหม่เป็นรถ รถไฟปรับอากาศนะครับ ไปทางเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับดูครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับผมจะไปขบวนนี้นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินไปขึ้นรถไฟนะครับ บรรยากาศข้างบน ตู้โดยสารเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชม ขบวนรถไฟที่ผมจะขึ้นเป็นรถไฟรถเร็วธรรมดานะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับท่านผู้ชม ประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับท่านผู้ชม สมาชิกอบตนะครับท่านผู้ชม ขบวนของผมจะอยู่สุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมสิบสองทับห้านะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมยาวมากนะครับท่านผู้ชม ของผมจะอยู่ขบวนสุดท้ายเลยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดู ข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายใน รถไฟนะครับท่านผู้ชม ของผมขบวนนี้นะครับขบวนสุดท้ายเลย นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมอยู่ขบวนสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับขบวนที่ยี่สิบสองนะครับ คนเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ข้างหลัง เดินทางปลอดภัยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลขที่นั่งนะครับ เลขที่นั่งยี่สิบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นภายในสถานีรถไฟ ภายในตู้รถไฟนะครับเป็นรถธรรมดานะครับ ผมเลขที่ยี่สิบ ยี่สิบตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับหมายเลขยี่สิบนะครับดินมะตะตรงเนี้ย ผมนั่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น ภายใน ห้องโดยสารนะครับ ไป เดินทางกันต่อนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังอู่ family ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ